แซ่บครับแซ่บเนี่ยครับ ย่างลิ้นสูตรผีปอบบอก คันอยากได้สูตรมาหาผมเด้ อย่างสู้กิน ว่าสูตรผีปอบบอกนี่มันเป็นไง แซ่บถึงใจนะครับเนาะ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมเสนอเมนู เมนูหนึ่งนะครับเนาะ คือมื้อวานนี่ผมไปตลาดมา แล้วก็ไปเห็นแนวเป็นตาแซ่บซะเด้ ก็เลยมา เอามาเฮ็ด กินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ซะเด้ เมนูนั้นก็คือ ย่างลิ้นครับ นี่ครับหมักไว้ได้ที่เลยครับ โอ้ยมันธรรมดาเลยกูด่ะ กูด่ะ โอ้ย มันจะแซ่บนะครับเนาะ เอาหมักไว้ก่อนนะครับเนาะ ใส่เครื่องหมักเครื่องหยังก็ธรรมดาแหละครับ รสดีแล้วก็พวก ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็ ผงแซ่บครับ ขาดไม่ได้อีหลี นะครับเนาะ รอสักครู่ครับ อันดับแรกนะครับก็ดังไฟก่อนนะครับเนาะ ดังไฟเป็นคนดัง เป็นคนดังตลอดแล้วครับ
Oh no!
เป็นคนดังตลอด เมนู ย่างลิ้น ครับ รอบเมืองทานมาอีกนะครับเนาะ ซื้อทานมาเมื่อวานนี่โอ้ย นะครับ ทานนะ ซื้อทานมาเมื่อวานนี่ ทานไม้ขามมาสันว่า ทานไม้ขามมันจะเป็นไงก็จะว่ามันคักแต่ได้ไม้ขาม จะได้สิลองเบิ่ง อ๋อแกนนี่ แกนนี่หลีครับ ไม้ขาม ติดบ่นอก รอสักครู่ครับรอสักครู่ครับให้ไฟติดกันนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะ เข้าไปในบ้านนะครับ เห็นเพิ่นขายถ่าน เห็นเพิ่นขายถ่าน เพิ่นบอกว่าถ่านไม้ขาม ก็เลย ซื้อมา2กระสอบนะครับกระสอบละ180 บาท กระสอบขนาดนี้นะครับเนาะ อู้ สอบได้หลายอยู่เด้ มึงดูครับถ่านไม้ขามพะนะ เปลือกขามมาครับได้ครับเพิ่นว่ากล้าแต่ได้ถ่าน ดังไฟดังหยังนี่ย่างเนื้อย่างหยังนี่เพิ่นว่าคักเถอะเด้ท่านไม้ขาม มันแกนมันเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเนาะ มื้อนี้สิลองย่างเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้สิลอง ย่างลองเบิ่งว่าท่านไม้ขามเนี่ย มันสิกล้ามันสิมันซ้ำไหนเนาะครับเนาะ เอาลองเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้มันติดไฟกันเนาะ ครับผม ไฟได้ที่แล้ว ย่างเลยครับ โอ้ย ลูกครับดูนะ โอ้ย เสียบเทียบเลย เสียบเทียบเสียบเทียบเลยโอ้ย หมักสมุนไพรด้วยนะครับ ตะไคร้เข้าไป น้ำลายไหลเลยครับ ตอนนี้ น้ำมันสุกเต็ม น้ำลายเริ่มละมาละ น้ำลายเริ่มมาแล้ว ย่างๆไปเรื่อยๆนะครับเนาะดูละมันเป็นหน่อยๆดิ จัดเต็มเลยวันนี้จัดเต็มจัดเต็มจัดหนัก นะครับ กำลังได้ที่เนาะครับเนาะ นั่น กำลังได้ที่ละ นั่น นั่น กำลังเหลือง ทางนี้สุกแล้วครับ เหลืออีกทางหนึ่งนะครับเนาะ ทางนี้สุกได้ที่ โอ้ย พอดีพอดี เหลืออีกทางหนึ่งครับ ใจเย็นๆป๊าดหอม ถ้ามันหอมเข้ากล้องได้ดิ คือสิ น้ำลายไหลทุกคนนะ <laughs> แทนแทน สุกพอดีเลยครับ สุกแล้วครับบุ้ย สุกแล้วครับ สุกแล้ว กำลังได้ที่ครับ สุก พอดีพอดี พอดีเลยครับ อ่ะมาลองชิมกันครับ แทนแทนแทนโอ้ยครับเบิ่ง จะแซ่บดีนะครับเนาะ ลองชิมดูนะครับ ต้นได้ดี นี่นะครับ ต้นหนึ่งอ่ะ บุ้ย โอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหล ลองดูครับลองดูครับ โอ้ย ลืมข้าวครับ ก่อนที่นั่นก็เรียกน้ำย่อยก่อนนะครับเนาะก่อนที่ กินของข้าวต้องเรียกน้ำย่อยก่อนเด้ น้ำใสใจจริง
Oh no!
ลองมึงครับลองครับ กินได้ดีเอานี่แหละนะครับเนาะเอาลิ้นนี่แหละ แก้วเพียครับ แก้วเพีย โอ้ยแก้วเรือพูดอ่ะ มันแซ่บมันนัวครับ มันหยาบมันนี่ดิ ย่างลิ้น แต่เราคนมักลิ้นแหละไหม <laughs> ครับตอนนี้ แป๊กเป็กก่อนครับเลยอีกเป็กหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มือนี้สุดยอดเลยครับ พูดอะ ครับ ถึงใจแซ่บครับแซ่บแกครับ ย่างลิ้นสูตรผีปอบบอก ขันอยากได้สูตรมาหาผมเด้ อย่างสู้กิน ว่าสูตรผีปอบบอกนี่มันเป็นไง แซ่บถึงใจนะครับเนาะ มันคือสูตรอื่นเนี่ย ถ้าได้ลองสูตรผีปอบบอกเนี่ยครับแบบ ทั้งสี่เลยครับ เยี่ยม คลิปนี้ไปซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ตากล้องไม่ไหวแล้วหิวน้ำคน